ว่าแบบพื้นที่น้องพลอยได้เว้าไปเพราะว่ารุ่นนี้นี่ส่วนหลายนี่เพิ่นสิอยากหยุดแหล้วเนาะเพราะว่าแบบก็เว้าง่ายๆก็มีความเป็นผู้ใหญ่ความเข้าใจคือกันแหละ โอ้ยสบายดีสบายดีก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิร์สุขุสุคนเลยเนาะโดยบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องพลอยกับพี่หลานน้องพี่น้องได้เดินทางมาทางบ้านของสาวโสดหน้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะโดยก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกเทื่อทำอิฐเนาะที่ได้มาเนาะเฮาก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเอื้อยเพิ่นเนาะว่าสาวโสด หน้าใหม่ของเฮาผู้นี้แม่นว่าเพิ่นชื่อจักใดเนาะพี่น้องเนาะโดยเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการให้คลิปต่อๆไปเนาะโดยสิเป็นหน้าใดเฮาก็เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลย
สบายเด้
สบายดี
อเนาะ
เนาะทางอ่าทีมงานเฮาก็หากนมาหาเอื้อยเพิ่นครั้งแรกเนาะ
โดย
แม่น
ก่อนอื่นทางเฮาก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนเนาะว่าชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ลมเนาะ
ชื่อมนต์
ชื่อมนต์อายุจักปีก้อย
26
26ปี โอ้โดยโดยโดยมีหยังทางสวัสดิ์สิถามอ่าเอื้อยเพิ่นบ่
ก็มาครั้งแรกครั้งที่มีแต่เนาะมีแต่ผู้ซื้อได้แต่ผู้อายุขึ้นแล้วเนาะ
แม่น แม่น
ก็มีแต่ว่าบ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
บ่
อืม
ใส่บาตรเด้อเนาะแม่นบ่เออ
แม่น
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะ
แม่น
มีแต่สิเข้าเรื่องเลยเนาะ
แม่น
มาในมื้อนี้ก็คือว่ามาออกคลิปนี้ก็คือว่าโสดบ่
โสด
เปิดใจเนาะ
แม่น
มันก็จะเปิดใจบัดนี้เนาะคือว่าเปิดใจนี่ มักหนุ่มๆทางใดเด้บัดนี้เนาะ
ทางใดก็ได้
ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ได้เบิด
แม่น
เรื่องสเปคอันเรื่องอันอายุคนนี้ค่ะ
ก็ประมาณสามสิบปลายขึ้นไปเนาะ
อืมสิบขวบขึ้นไปเนาะเอารุ่นอ้ายได้เนาะ
แม่น แม่น
หรือว่าเจ้านี่เนี่ยบ่เคยแต่งงานจักเทื่อได้บ่คือจังได
บ่ บ่เคย
ยังบ่เคยสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะอันนี้เนาะ
แม่น
แม่นบ่เคยผ่านการมีครอบครัวเนาะ
โดย
อืมยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
เคยแบบโอ้ลมมีอยู่บ่แบบโอ้ลมแบบเคยโอ้ลมแต่หากบ่ได้แต่งงานบ่สมหวังนะ
มี
ใช่
ลมแล้วก็
อืม
หย่า
บ่เข้าใจกันก็ยากเนาะ
อ้าวแล้วแต่ว่า
แม่น
นางนกกา
ก็เลย เป็นโสดจนเฒ่าฮอด 26ปีตอนนี้
ไม่ใช่ค่ะข่อย
แม่น
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีอีกอยู่
บ่มี
อืมสิมีบัดนี้ล่ะเนาะ
คือว่าผู้จบบ่งามอยู่ผู้บ่าวก็ไปอยู่มุมใดเจใดเด้เนาะ
ยัง 10%
ผู้บ่าวปบปะ
ตาบ่ถึงบ่ผู้บ่าวนี่เนาะ
ยัง 10%
คือมื้อนี้เพิ่นก็เปิดใจนี่ก็คือว่าอยากได้เนื้อคู่ซั่นซะเนาะ
สิบนาทีแล้ว ใช่นะคะก็หนึ่งนาที ฮะหนึ่งนาที
แม่น
เปิดใจเป็นทางการ100%แม่นบ่
แม่น
อื
ก็มีแต่ว่าคือว่าหั่นแหละเรื่องสเปคขึ้นแต่ว่าสเปคได้ถ้าแบบคนผิวขาวผิวดำแบบใดมี
แล้วนี่ก็ออกของคำ
แนวใดก็ได้
อยู่บ่
แบบใดก็ได้
บ่มีปัญหาหยัง
แม่น
ขอแต่ว่า
ขอแต่ว่ารักแท้
ลมเข้าใจ
แม่น เข้าใจกัน
อืมก็ได้แต่เจ้าหาก็เคยไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังอยู่บ่
บ่ บ่เคย บ่เคยไปแม่น
มีแต่อยู่ลาว
มีแต่เฮ็ดแถวบ้าน
อยู่บ้านได้สิเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกหยังตอนนี้
เดี๋ยวนี้บ่ เฮ็ดเวียกโรงงาน
เฮ็ดงานโรงงานโรงหยังไปเนาะ
แม่น
บ้า
มื้อนี้ก็เลยพักผ่อนเพราะว่าวันเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะ
แม่น
ลงใส่บาตรเนาะ
บุญเขา ลงสบายเขาว่ารับดินบ้านเฮาน่ะเนาะว่ารับดินหรือเขาสตาก
แม่น
เออข่าวสลาก
เขาสดากบ่
หอข่าวสลาก
<laughs>
เว้าไป
เขารับดินเอาแล้วเนาะเมื่อกี้นี่
ข้าวสากเนาะห่อข้าวสาก
เออ
แม่นอยู่
แต่ว่าสัญญาบอกไปเนาะไหม
นั่นแหละเนาะมาก็นั่งกินมาเกียบเพื่อนเพิ่นใจเย็นๆถามไปเรื่อยๆเนาะทางอันชาวโสดเฮานี่ก็คือว่าบ่เคยไปไทยเห็นว่าก็บ่เคยล่มหรือว่าอันแบบหนุ่มทางไทยเคยล่มบ่
บ่ บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
เคยแต่ว่าฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยบ่เคยลง
แม่น แม่น
อืม
ก็คือว่าบัดนี้ก็สิลองล่มเบิ่งบัดนี้แหละคำเปิดใจนี่แหละเนาะว่าเพิ่นสิเป็นได้จะดีบ่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ก็คือว่า สมมุติว่าเพิ่นมาฮักมาแพงเจ้าแล้ว
เอามันเป็นยังไงนะ
สามารถเพิ่นอยากมาแต่งงานหยังกับเจ้านี่ เจ้าก็สามารถที่จะไปนำเพิ่นได้หรือว่าจั่งใด
จะเสียบห้วยหนี
ไปได้
ไปได้เนาะ
แม่น
เอาไปไปมาๆเนาะ
แม่น
แต่เจ้าปกติเจ้ากับบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่นี่บ่
เนี่ย
แม่น
อยู่บ้านนี่เลยเนาะ
แม่น
ว่าผมมาจากหัวตอนนั้นมาไหนหัวตอนนี้
แต่ข้างครอบครัวได้สามีกันจักคนพ่อแม่
อ้าวมีสองของไอโฟนตอนนี้
อ่า สามคน
หัวปิดเจ้าแล้วเฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไอโฟนกับ
แต่เพิ่นก็ยังคบพ่อแม่เจ้าน่ะยังอยู่
บ่ พ่อเสียแล้ว
บ่ได้
ยังเหลือแต่แม่
ยังแต่แม่
ใครอยู่กับแม่ปัจจุบัน
เอื้อย
เอื้อยอยู่ แต่เอื้อยน่ะมีครอบครัวแล้ว
แม่น
ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ทางทางเฮือน
เฮ็ด
เฮ็ดพอได้กินเนาะทางเอื้อยได้เฮ็ดเนาะ
แม่น แม่น
ตัน
แต่ที่นี่เจ้าก็เลยมาทำงานอยู่พี่ท่าเนาะ
คือว่าถาม
แม่น
ก็เลยอันเปิดใจให้สิเอาลูกเคยเมื่อผากอันแม่ได้บัดนี้เนาะ <laughs> หลังจากที่ขึ้นก็โสดมากอะเป็นเวลาโดนนานเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่วนอายุ26ปีแล้วเนาะ
คือ เลยคือถึกใจหนุ่มๆหลายคนดอกเพราะว่าสาวรุ่นใหญ่แบบนี้แหละทางหนุ่มๆสาววาสนามักชอบเนาะ
แม่ส่วนหลายหนุ่มๆนี่สิมักรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้นี่ส่วนหลายสิบ่ลิ้นบ่หยังปานใดแล้วเนาะแบบอยากหยุดแล้วล่ะว่าง่ายๆก็
โอ้ย โอ้ยนั่นแหละก็คือว่าน้องพลอยจะมีอย่างถามบ่มีถามคำถามบ่อยากเว่าอย่างก็เว่ากันเพิ่นถามกันไปเลยเนาะ
โดย โดยคันคือทางเอื้อยนี่แบบอยู่เรือนนี่ก็มีคนดูแลครอบครัวพ่อแม่อยู่แล้วนี่คันคือว่าหนุ่มๆแบบอยากเอาไปสร้างไปหยังนำหั้นนี่แบบอยู่ฝั่งไทยเลยนี่เอื้อยนี่ก็อยู่นำได้เนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
ก็แบบไปได้ไปอยู่ได้เลย แบบไปสร้างสาครอบครัวอยู่พุ่นแบบนี้ก็ได้บ่
แม่น ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
เขียนนิดหน่อยนิดหน่อยเอื้อน
เที่ยวไปเที่ยวมาเอาเนาะ
แม่น
กับพี่มาพี่แน่
แม่น
เพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังหลายเนาะเพราะว่าอยู่นำหั้นก็ทางเอื้อยนี่ก็เพิ่นดูแลแม่แหละเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็ไปได้ แต่ว่าทางเอื้อยนี่มื้อนี้ก็มาเล่นบ่มื้อนี้ค่ะ
มาหลิ้น
อ๋อมาเล่นนำหมู่เนาะ
อืม
แม่น
อืมพอดีทางทีมงานเรามาก็มาพ้อทางเอื้อยเพิ่นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย คือว่าเปิดใจกับแบบโทรศัพท์เจ้ากับมีครบเรียบร้อย
แม่น
เอื้อยเล่นเฟซเล่น
มี
LINE อยู่บ่
ลิ้น
อ๋อมีครบทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกอย่าง พร้อมแจกเนาะ
แม่น
อืมโดย
ถ้าน้องๆท่านใดสนใจทักทายเข้ามาทีมงานเขาก็พร้อมแจกให้เนาะถ้าเพิ่นอยากความความรู้จักบ่คือว่าอยากเป็นสู้เป็นแฟนจังใดก็ค่อยว่ากันไปเนาะ
โดย โดย
แม่น
ก็มีอยู่บ่ที่ว่าหนุ่มๆที่ว่าเคยเข้ามาลมคนลาวเฮาจุกจิกจู้จี้แบบหึงหวงก็เคยมีอยู่บ่
มี
ก็มีหลายบ่แบบนั้นนะ
แม่น
อืมเจ้าบ่มักบ่คนแบบนั้นนะ
ก็บ่มัก
มักแบบว่าลม
แบบมันเกินขอบเขตหั้นนะ
อืม โดย
ลมแล้วก็ต้องแบบว่าหึงกันละหึงได้อยู่แต่ว่าหากต้องมีเหตุผล
แม่นได้แต่ต้องมีเหตุผล
แบบว่าเฮาเฮ็ดจริงบ่ว่าเฮาผิดแท้บ่แบบนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดยบางทีก็แบบอาจสิเกินไปเนาะแบบหึงหวงจนแบบเว้าง่ายๆก็แบบจนบ่มีความเป็นส่วนตัวหั้นล่ะเนาะ
บ่เทื่อบ่ได้ผิด
แม่น
เลยก็ถ้าหนุ่มๆสิเข้ามาใหม่เนาะ
แม่น
ก็มีแต่ว่าลมกันแล้วถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเวียกก็คือว่าเข้าใจเนาะ
แม่น
บ่ให้เว้าว่าจุกจิกจุจี้กับเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เป็นสาวคนใดก็บ่มักเนาะแบบมันมาหึงมาหวงเกินเหตุเนาะ
แม่นแม่น มาจู้จี้จุกจิกหั้นนะ
โดย
อืมนี่แหละ
อืมโดย
สเปกก็คือบ่ได้ตรงนี้ก็คือว่าบ่จุกจุกจี้จี้บ่ได้
แม่น
แม่น
หนุ่มๆนี่ต้องเบิ่งคลิปให้จบแน่เนาะเพราะว่าสิได้รู้เนาะว่าเพิ่นนี่บ่มักคนแนวใดเนาะมักคนคันคือคนที่แบบแบบประเภทที่มักนี่สมักแบบใดซะนิสัยนี่
ก็แบบใดก็ได้ แต่ว่าแบบบ่ บ่จู้จี้จุกจิกเกินหั้นนะ
โดย
ขอให้ร่มแล้วก็สบายใจเนาะ
แม่นที่ว่าลมแล้วเข้าใจกันหั้นนะ
แม่น
เชื่อใจกันพร้อมเนาะ
โดยมีความเป็นผู้ใหญ่ผู้นำหั้นล่ะเนาะ
แม่นแม่น แม่น
แม่น
ดังนั้นก็หนุ่มๆก็ต้องเบิ่งคลิปให้จบแล้วเพราะว่าสิได้รู้เพิ่นเอื้อยเพิ่นบ่มักแบบใดมักคนแบบใดเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ในคลิปนี้เนาะเพราะว่าเราทางทีมงานเราก็ได้สอบถามให้แล้วเนาะ
เลย
โดย
ก็มีแต่ว่านั่นแหละ ทางเพิ่นกะถ้าสมมติว่าน้ำนมเอาไปเฮ็ดงานนำอยู่พุ่นเด้ถ้าเจ้าก็คืออยากไปอยู่บ่เอ้าสมมติว่าเพิ่นแต่งงานแล้วเนี่ย
ก็ไปได้ แต่ก็ต้องได้มา มาหาแม่
อืม ยันว่าบ่เคยเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่หยังแบบนี้ก็จำเป็นต้องเฮ็ดแล้วค่ะแฟนเราอยู่พุ่นเนาะ
แม่นเฮ็ดได้
อืมว่าอยู่พี่ก็เฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ
แม่น
เงินเดือนแต่เราอยู่พี่อะก็ถือว่าหลายอยู่บ่อยู่พี่น่ะได้เดือนเงินเดือนหนึงเดือน
ก็บ่หลาย
ก็พอได้ใช้จ่าย
แม่น ก็พอได้ใช้ได้จ่าย บางเดือนก็บ่กุ้ม
บางเทื่อก็บ่กุ้มกินมันได้น้อยมันเงินบางเทื่อเราซื้อหลายกว่าที่ว่าเงินเดือนแบบนี้เนาะ
แม่นแม่น รายจ่ายเราหลายกว่ารายรับเดะ
แม่นอยู่แต่ว่า มีแต่ว่าถามเมื่อบ้านก็อยู่กับพ่อกับแม่ยังบ่ได้มีเงินเป็นของตัวเองเนาะเพราะว่ายังบ่ทันสร้างครอบครัวเนาะ
ยัง แม่น
มีแต่รอหนุ่มๆเขามาสร้างครอบครัวแล้วก็ สร้างเฮือนสร้างชานนำกันเนาะ
แม่น
ก็มีความคิดความผันนี่บ่ว่าอยากมีคนที่เข้าใจเห็นหมู่เป็นครอบครัวเบิดแบบนี้นะก็คิด
ก็มีได้
ก็มี
บางเทื่อก็คิดได้ บางเทื่อหมู่เอาลูก เอาลูกเอาผัวจนใหญ่แล้วลูกเขาเจ้าค่ะ
อืมจนจนเอิ้นเฮาป้าหยังแหละเนาะ
แม่น
จริงยังบ่ทันได้มีก็คิดอยู่ทางเทื่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าหากล่มผู้ใดผู้ใดก็มันมันบ่แม่นว่าล่มผู้ใดก็คือว่าบ่เข้าใจเนาะ
แม่น มันบ่เข้าใจกันแล้วก็หย่าเลิกแยกทางกันไป
ส ออกไปก็ลำบากใจถ้ามันบ่แม่นน่ะเนาะ
โดย แม่นแม่น แม่น
ถ้าคนมันสิแม่นน่ะก็ล่มกันน้อยเดียวก็เข้าใจกันแล้ว
แม่น
แม่น
มันเป็นแบบนี้นะบางเทื่อล่มกันเฮิงเฮิงกะล่มหึงซื่อๆแต่ว่าหากความงอแงก็แกแบบคล้ายๆแบบเนื้อคู่เขายังบ่มาถึงหั้นนะ
แม่น
บัดเพิ่นสิมาถึงก็ไผเดียวมานี่แหละเปิดใจออกไปนี่แหละ
โดย แม่น ก็สิมาบัดนี้แหละเนื้อคู่กันเนาะ
บางเทื่อเพิ่นอยู่ทางไกลเนาะเพิ่นก็ยังบ่เคยล่มหนุ่มต่างประเทศแบบทางไกลแบบนี้ก็ยังบ่เคยล่มก็สิลองล่มเบิ่งมานี่แหละเนาะทางหนุ่มต่างเพิ่นก็ไปอยู่ลาวหลายเด้บางเทื่อเพิ่นก็หนุ่มเวียงจันทน์ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอหย่างจีเด้
แม่น โดยแบบคนลาวหนุ่มลาวเนาะฝั่งลาวไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะ
ส่วนหลายก็จะมักสาวรุ่นรุ่นใหญ่แบบนี้หั้นนะ
แม่นรุ่นประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าแบบคืนที่น้องพลอยได้เว้าไปเพราะว่ารุ่นนี้นี่ส่วนหลายนี่เพิ่นสิอยากหยุดแหล้วเนาะเพราะว่าแบบก็เว้าง่ายๆก็มีความเป็นผู้ใหญ่ความเข้าใจคือกันแหล้วหั้นนะเพิ่นสิมักรุ่นประมาณนี้ล่ะ
โดย โดย
ส่วนหลายที่พ้อเนาะ
ตอนแรกเนี่ยเฮ็ดหยังน้อกินข้าวกินน้ำยังบ่ฮู้เลยเธออยู่ผู้เดียว
ยังบ่รู้ ฮอดพู้นแหละ ตอนแลงพู้นแหละ
อืมเธออยู่ผู้เดียวอยากกินหยังก็กินเนาะ
แม่น
เรื่องนี้บ่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ
อือบ่มีปัญหา
แนวตัวคนเดียวเนาะแบบกินก็ได้บ่กินก็ได้แล้วแต่เราออกเนาะนะ
โดย
แม่นแม่น
ปลาสมอสมิงเลยผู้ว่าแถวนี้ก็บ่ได้มีแบบ
อือ
แถวนี้ก็คือว่าใกล้ค่ายใกล้หยังอยู่นะเนาะ
สะม้อย
เออไปอยู่ไสเด้เนาะ
หรือว่าอยู่
สะม้อยแถวนี้ก็สะม้อย
หรือว่าอยู่แต่ในเฮือนบ่บ่เห็นบ่ติตั้งว่าเห็นก็ขึ้นกับเบิ่งซื่อๆขึ้นเทื่อก็ไปเพิ่นก็บ่ได้สนใจเนาะเพิ่นก็ไปเวียกของเพิ่นซะก็บ่ได้เกี่ยวว่าสิมองหาผู้สาวเนาะ
แม่น แม่น
ทั้งชาวโสดนี่ก็เคยบ่กินแบบกินดื่มหรือว่าแบบกินเหล้าเมายาเคยกิน
ก็กิน
กินหักกินเป็นเวลาเวลาบ่คือจังได
แม่น แม่นกินเป็นเวลาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยา
หรือแบบมีการมีงานแบบงานสังสรรค์อิหยังแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
ก็แบบออกงานหั้นนี่ก็มีกินแบบซั้นเนาะ
มีงานสังสรรค์ก็ไป งานบุญงานดองเด้ ไปกับหมู่กับคู่
โดย
อืมก็ต้องไปแบบนั้นเนาะ
แม่น
สว่าให้ไปกินแบบว่าปาร์ตี้อยู่ในห้างในหยังมันสิได้ซะ
บ่บ่บ่ไปเดะ
ยามค่ำยามคืนเนี่ยบ่มีเนาะ
บ่มักหลิ้นบ่มักไปกลางคืน
อืมถ้าไปกลางคืนน่ะคือว่าดูบ่ดีใช่ชาอันในชะตาพ่อแม่เฮากะเนาะ
แม่น ก็แบบส่วนตัวก็บ่มักไปแหน่ บ่มักไปหลิ้นกลางค่ำกลางคืน
แต่เทื่อหมู่ส่วนก็ถือว่า
บางเทื่อหมู่ชวนก็ปฏิเสธ
ปฏิเสธว่ายากนั่นยากนี่ก็แล้วเนาะ
แม่น แม่น
ก็แล้วไป เพราะว่าบ่มักใจบ่มักไผก็มาบังคับเฮาบ่ได้เนาะ
แม่น
แม่น
เฮาบ่ไปซะอย่างเฮาบอกว่าบ่ไปหรือว่าบ่ว่างก็แล้วหมู่ก็บังคับบ่ได้ ใจไผใจมัน
โดย
นั่นแหละทางสาวสูตรทางกำมักที่ว่าสเปคหนุ่มๆแต่ว่าสูบคือสูบยาแบบนี้นะได้อยู่บ่
ก็ก็ได้อยู่
ก็เลือกบ่ได้
คันมามักแล้วหั้นนะเนาะ
แม่น
บ่
ก็ได้อยู่แต่ว่าแบบถึงแบบหนักเกินก็บ่ไหว
อืมแบบคือว่าสูบแต่บ่ดอกบ่ดีนี่นี่น้อยก็ได้เนาะแต่ไปสูบเพิ่นยาที่ว่าเกินกำหนดที่ว่าที่เพิ่นบ่ให้สูบน่ะก็บ่ได้เนาะอันนั้นเนาะ
ได้ แม่นแม่น
ก็ถ้าเอาไปแบบนั้นก็คือว่าพังทลายเด้ครอบครัวเนาะ
แม่น
อืมเวลากินดื่มกับเข้าสังคมนิดหน่อยก็เออไปนำกันกับเฮาไปสิก็ไปได้อยู่แบบนั้นเนาะ
ไปได้ไปได้
อืมมีปัญหาอย่างเรื่องดื่มน่ะไปก็ดื่มทุกคนอยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น
แม่น
แต่สเปคเพิ่นน่ะ สูบบุหรี่ก็สูบเกินเหตุก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็สูบพอดำพอดีเนาะบัดเฮาสิติว่าเออสูบบุหรี่บ่เอามันคือเนื้อคู่เฮาเฮาบ่มักอันใดมันสิมักได้แบบนั้นหั้นเนาะก็เลยเว้าบ่ได้ซะ
แม่น
<laughs> ในใจก็บ่มักเลยแหละ
เอาบ่ได้เนาะ
แต่ว่ามันแบบมันคือเฮาบ่มักบัดมันสิได้แบบนั้นหั้นนะก็เลยว่าเออบ่บ่ขอเว้าเรื่องนี้ว่า
แม่นแม่น บ่เว้าซะเนาะ
ว่าบ่มักหั้นนะเนาะ
บางเทื่อผัดสูบหนักๆมาผัดมักซะบ่
เฮ็ดจะได้มันเรียนกรรมเฮาบ่ได้สาได้
เออ อืมแม่น
เอาเลยแต่งงานกันได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันก็หนีบ่พ้น เรื่องนี้ก็ได้ นั่นแหละ เป็นได้ไดสาระน้อย สัมภาษณ์หน่อยบ่ทางทีมงานเขาก็มาหลายๆคนมื้อนี้เนาะก็มาเปิดใจสาวโสดนี่แหละ
แม่น
เพราะว่าจะได้หาหนุ่มๆหาลูกเขยเมื่อให้ทางแม่เพิ่นเนาะกลับมาคือไปผู้เดียวว่ะบัดมาเอาลูกเขยมานำบัดนี้
แม่นอยู่
ไปไปหนึ่งมาสองไปสองมาสามเนาะ
ก่อนสิได้กันเข้าไปหาแม่เฒ่าพามเมื่อหาแม่ลูกเขยแม่เฒ่าก็ต้องกันผ่านซะก่อนเข้าหาครอบครัวซะก่อนเนาะ
แม่น
โดย
ทำความรู้จักกับแม่หรือว่าต้องแม่ฮู้ว่าคบหนมพังใด
แม่นแม่น
จังสิได้อันเข้าไปหาเพิ่นเนาะ
โดย
นั่นแหละ คือสาวมวยก็มีหยังสิเว้าบ่
บ่มี
สาวาสก็สิบ่ได้มีหยังเว้าหลายเนาะสาวาสก็ถามไปเบิดทุกเรื่องได้เนาะวันนี้เนาะก็เว้าอยู่คนเดียวแอ้แม่อยู่เนาะก็ได้สิยาซะเนาะบัดนี้เนาะสิเพราะว่าฮู้แล้วว่าสาวโสดเฮาเปิดใจอายุผู้
แม่น โดย ก็ได้รู้นำกันแม่น แม่น
แม่
บ่าวเท่านั้นเท่านี้เนาะ
แม่
แม่นก็ได้รู้แล้วเพิ่นมักแนวใดบ่มักแนวใดเนาะ
สาวว่าเราเก็บเก็บกดมาแต่เฮิงเลยยังหายซาเมยยังไงอยู่เนาะ ยังหายซาเมย
ก็เลยสิให้เพิ่นพักผ่อนหรือว่านั่นก่อนเพอเป็นเวลาช่วงนี้ก็ฝนก็คือสิตกมื้อนี้เนาะครึ้มๆ
แม่น
แม่น
ฟ้าครึ้มฝน
ครึ้มๆเนาะอากาศครึ้ม
แม่นโอกาสหน้าโอกาสในพุ่นแหละ
ท้องฟ้าครึ้มคือฝนสิตก
แม่นอยู่เจอกันใหม่โอกาสหน้าพุ่นแหละเนาะ
โดย
เผื่อเพิ่นว่างอย่างนั้นเทื่อหนุ่มๆมาไปหาสาวคนนี้ให้แน่อยากนั่นเพิ่นหรือว่าอยากปิดใจเมียงเพิ่นก็ว่าไปตามรังเนาะอาจจะ
โดยโดยโดย
โดย
โดยโดยโดย
ได้โทรหากันอีกเทื่อนึง
โดย
โดย
หรือว่าถ้าหนุ่มๆอยากมาหามาหยังนี่เจ้าก็สามารถที่ว่ารับเพิ่นหรือว่าต้อนรับเพิ่นได้อยู่บ่
ไปหัวไว้เด้อ
ได้ได้
ก่อยยังอยู่นี่ของแท้
คะแนนบ่มาได้บอกก่อนแบบนี้บ่
แม่นคันมาแล้วบอก
จะเบิ่ง
แจ้ง
นัดไว้หั้น
กันเนาะ
ล่วงหน้า
แหละเนาะ
แม่นให้แจ้งก่อนให้บอกก่อน
ติดเลย หัวนี่
เพราะว่าหรือว่าสิมาทางทีมงานชาววาสนาก็ต้องบอกก่อนให้คอยโทรหาเจ้าว่าเออ
แทงข่อยจน งู มึงเนี่ยอะไร มึงเนี่ย
จะพา FC ไปหาเด้อมื้อนี้จัง
แม่น ย้านบ่ว่างหั้นเดะย้านเราไปทางอื่น
อากระเด็นของแท้
แม่นก็สิได้อันเตรียมตัวรอเนาะต้อนรับเนาะ
ของแท้
ใจมาแต่
แม่น
โดยเออ
โดยโดยนั่นแหละ
นี่แทงวะ
ชาววาสนาก็สิจบคลิปซำนี้เนาะบัดนี้เนาะ
แล้วสิดึงออกมา โด
โดย
โดยสบายด
ยอ่าสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
ี
โดยโอเคเนาะเพพี่น้องเนาะก็ได้โอลมกับเอื้อยเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพพี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโสดเนาะยังบ่เคยผ่านการมีครอบครัวจักเทื่อเนาะเพพี่น้องเนาะโดยหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากลองโอลมก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเฮาได้เนาะทางทีมงานเราก็สิได้แจกเฟซแจกไลน์ให้เนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่เคยผ่านการแต่งงานจักเทื่อเนาะเพพี่น้องเนาะเอื้อยเพิ่นก็มีทั้งเฟซมีทั้งไลน์เนาะหนุ่มๆคนใดอยากลองโอลมก็สามารถทักทายสบายดีมาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยกับบ่มีอย่างไรเนาะก็ไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะโดยมีโอกาสก็คือสิได้แวะเวียนมาหาทางเอื้อยเพิ่นใหม่อยู่แล้วเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวลำลาเนาะก็ไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี